สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำกุหลาบดอกกลมๆเล็กๆน่ารักนะคะ ก็คือกุหลาบมิยาโกะนั่นเองค่ะ กุหลาบมิยาโกะนะคะ ก็เป็นกุหลาบสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ ดอกเขาสีชมพูหวานดอกขนาดมินิน่ารักนะคะ เวลาบานจะกลมน่ารักมาก ก็เป็นกุหลาบ สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ สวยละมุนสไตล์เจแปนค่ะ ใบเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้ม ดอกเขาก็จะออกเป็นพวงนะคะ ก็เป็นกุหลาบที่น่ารักเนาะ อ่า เป็นกุหลาบทรงพุ่มไม่สูงมากนะคะ ต้นนี้เราซื้อออนไลน์มานะ ต้นไม่ใหญ่ แล้วก็เลี้ยงไม่ยากนะคะ ก็ไม่ค่อยดูแลปุ๋ยก็นานๆใส่ทีนะคะ รดน้ำก็ไม่ค่อยได้รดน้ำทุกวัน เพราะว่าเราปลูกในดิน กุหลาบนะคะ ถ้าเราปลูกในดินน่ะก็จะเลี้ยงง่ายกว่าในกระถางนะคะ ถ้าเราปลูกในกระถาง ยิ่งกระถางนั้นอยู่บนปูนด้วยแล้วนะคะ ก็จะทำให้ไอร้อนเขาขึ้นมาเนาะ ต้องรดน้ำบ่อยนะ บางทีต้องรดเช้ารดเย็นเลย เพราะว่าดินอาจจะน้อย เราอาจจะต้องเติมดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยบ่อยๆนะคะ ตอนนี้เราปลูกในดินนะคะ ก็จะเลี้ยงง่ายนะคะ วันนี้นะคะเราเลยมาแนะนำกุหลาบสายพันธุ์ญี่ปุ่น น่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ